หุนเซนถึงกับปลอมใจครับไทยหักเกมปักหลักตาควายพร้อมที่จะยึดพร้อมที่จะทวงคืนและก็ยังมีอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งครับทั่วโลกนั้นถึงกับตะลึงชื่นชมไทยใจดีเพราะล่าสุดรายงานออกมาครับเฉลยศึกคาเมสิบแนายน,นั้นขอทำฟันอยู่ที่ไทยเรา โอ้โหงานนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับฉเฉลยศึกปกติเนี่ยจะอยากกลับบ้านแต่ว่ารอบนี้อยากเสริมรอ,อก,ก่อนที่จะกลับขามิน้นแล้วก็ยังมีอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งนะครับในการสร้างรั้วของไทยเราดําเนินการไปถึงขั้นตอนที่3ทั้งหมดมี5ขั้นตอนโอกาสนี้แหละครับที่จะปิดตายขามิ้นทันทีโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานก,การณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงตั้งแต่พื้นที่บ้านของจานกองรัปายที่2แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่ขามน,นเริ่มมยออกับ นะซึ่งมาพูดถึงบ้านหนองจานกันก่อนนะครับเรียกว่าจากการตรวจสอบล่าสุดนั้นจากภาพมุมสูงครับก็เพราะว่าสถาน,นการณ์โดยวรวมตอนนี้ครับยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติในพื้นที่โดยที่ฝั่งกัมพูชาครับจะพบเพียงเจ้าหน้าที่ทหารนะประจําการอยู่บริเวณเพิงพักสีฟ้าซึ่งถือว่าเป็นจุดประจําการหลักแนวขีดแดนเลยและก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่สอดแนมความเคลื่อนไหวของฝั่งไทยอย่างต่อเน,นื่องซึ่งจากการสำรวจพื้นที่โดยรอบหมู่บ้านฝั่งกัมพูชาทั้งสองจุดนะครับก็ไม่พบการรวม ตัวของมวลชนหรือว่าชาวบ้านเขมรแต่อย่างใด แล้วบรรยากาศโดยทั่วไปนั้นยังคงเงียบสงบอยู่ไม่มีสิ่งที่บ่งชี้ถึงความเครียดเลยหรือว่าความผิดปกติใดๆทั้งสิน้นสําหรับบริเวณบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วขณะเดียวกันครับฝั่งไทยเราเนี่ยบรรยากาศในหมู่บ้านก็ยังเต็มไปด้วยความสงบเหมือนเดิมนะครับชาวบ้านพี่น้องชาวไทยเราก็ยังคงดําเนินการชีวิตตามปกติอยู่ซึ่งเราก็เฝ้าระวงังและก็บินสํารวจตรวจการในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับขณะนี้สรุปภาพรวมเลยก็สถานการณ์เนี่ยยังอยู่ในระดับปกติเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่กับพี่น้องชาวไทยเราคับ เก็บกู้รุนระเบิดเนี่ยมีหลายโซนที่เราทำนะครับส่วนใหญ่ก็คืบหน้าไปประมาณ50%แล้วก็ต้องรอเดทกันหลังจากนี้นะครับว่าขมินจะมีการรวมตัวกันอีกหรือเปล่าแต่ว่าไทยเราก็เริ่มขยับเริ่มรุกคืบเข้าไปอย่างต่อเนื่องเหมือนกันเอาลรามาตามต่อกันอีกพื้นที่1ครับเป็นพื้นที่กองทัพภาคที่2ก็ต้องบอกเลยว่ามีแนวโน้มโอกาสอันดีครับที่เราจะยึดปราสาทตาควายเอาไว้ได้เพราะล่าสุดนั้นการเจราจารของไทยเราครับ คเมนก็ได้มีการถอนอาวุธหนักออกจากเขตขัดแย้งแนวชายแดนไปที่เรียบร้อยนะครับกลับฐานที่มั่นเดิมตั้งแต่ ชว่วงเย็นของเมื่อวานนี้ซึ่งก็มีภาพออกมานะครับได้มีการปรับปรุปรงกระสุนและก็อาวุธหนักออกจากเขตนวพื้นที่ชายแดนในหมู่บ้านสาตรานะครับจังหวัดอุดรมีชัยเพื่อกลับสู่ฐานที่มั่นเดิมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นจรวด bm 2ีนะครับรู้สึกว่าคำอเมนจะมีเยอะเป็นพิเศษนะเยอะมากด้วยก็เช่นเดียวกับฝ่ายไนเราครับก็มีถอนอาวุธหนักกลับที่ตั้งเหมือนกันโดยที่มีทีมตรวจสอบเนี่ยเป็นคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า aot ตรวจสอบตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงเข้าสู่ฐานที่มั่นเเเดิมนนนีีนน่่ป็รราาายยงกกกวับ เ่อนย้ายอาวุธนะครับแต่ก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้กับโซนพื้นที่ของรัฐบาลที่2ครับเรามาพูดถึงปราสาทตาควายล่าสุดครับแม่รับปลที่2คนใหม่เลยครับพลโทวิรยุทธรักสินนั้นก็ได้มีการกล่าวถึงการทวงคืนปราสาทตาควายครับว่่อยากกังวลทหารของเรานั้นต้องเตรียมพร้อมและก็วางแผนกันไปด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยเ,าเราพร้อม100แต่ว่า ไม่อาจให้ข้อมูลได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารความมั่นคงแต่ก็ยังยืนยันออกมาครับว่าภาษาตาควายนั้นเป็นของไทยเราหนึ่งรเปอร์เซทางทัพพัที่2งเองก็มีการเร่งสร้างฐานที่มั่นกำบงังหลุมหลบภัยบุคคลคู่มากกว่า250แห่งเลยทีเดียวครับในบริเวณแนวชายแดนจังหวัดอุบลรีสะเกษสูรินและก็บรุรีรัมย์ซึ่งยังมีความต่อเนื่องกันครับอดีตแม่ทัพพัที่2หรือว่าแม่ทัพกุ้งนั้น ก็มีการกล่าวออกมาบอกออกมาครับว่าจะไปเที่ยวภูมะเขือก่อนแล้วก็ไปจิบกาแฟที่ตามเงินทธมหลังจากนั้นจะไปจิบโคกเย็นๆที่ปราสาทตาควายซึ่งไม่รับกุ้งเองครับก็ยืนยันออกมาแล้วว่าเอาคืนแน่ปราสาทตาควายเมื่อมีโอกาสนะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามแล้วก็ยังมีการพูดถึงปราสาทตาควายด้วยนะครับกับความรู้สึกที่สูญเสียปราสาทไปว่ารู้สึกเสียใจนะครับเพราะก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งแต่ว่าปราสาทตาเม,มืองมเนี่ยสำคัญกว่าในช่วงนั้นในตอนนั้นที่มีการประทะกันซึ่งเราจะยอมเสียปาามมมมรา ก็เลยระดมกําลังเนี่ยมาป้องกันที่นี่โดยตอนนั้นด่านเขเมรครับขึ้นมาทีละ100คนในภาษาตาเมืองทุนนะอัดบังเกอร์เนี่ยเอาเราพังยับเลยแล้วเหมือนเขเมรก็จะพยายามเอาให้ได้เพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศนะครับยึดตรงไหนเนี่ยไม่สาคัญเท่ากับยึดภาษาตาเมืองทุมถ้าเกิดว่าเขาเมรยึดได้มันก็จะกลายเป็นเขเมรประกาศชนะเพราะมีปัญหากันเนี่ย ตรงที่จุดนี้ซึ่งไทยเราก็เลยระดมกําลังมาป้องกันที่จุดนี้เอาไว้ได้นะครับซึ่งตัวภาษาตาควายเนี่ยอยู่ลึกบนเขาเลยเฉียดกับเส้นเขตแดงใกล้บริเวณเนินสามสูงที่ขมรควบคุมมาไว้อยู่ซึ่งพอเรายึดภูมะเขือได้ยึดตาเม,มันโทมได้เนี่ยเ,เราก็จะเมาที่ตาควายคืนแต่ว่ามันหมดเวลาเสียก,กดนะครับแล้วก็เลยทําให้แม่รับกุ้งเนี่ยบอกว่าเราจเจ้าคืนแน่เมื่อมีโอกาสไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามงานนี้ก็ตาเมเขมรนเนี่ยกระอักกระอวนใจเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยไทยเราจะเอาคืนซึ่งกก็ยังมีอีอ เรื่องหนึ่งครับเปิดฐานที่มั่นบังเกอร์คอนกรีตกับตาหารขเขมรบริเวณเนินสามาสูนที่แนวรบตาควายก็เรียกว่ามีภาพออกมาครับมันแข็งแรงมากๆเพราะว่าภาพพวกนี้ถ่ายเมื่อ3เดือนที่แล้วตั้งแต่หลังจากการหยุดยิงเลยนะครับตอนนี้เนี่ยขเขมรคงดัดแปลงภูมิประเทศและก็เสริมความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมหลายตัวหลายเท่าแล้วก็อาจจะมีบังเกอร์เนี่ยผุดขึ้นจํานวนมากในเนินสามาูนเพราะปัจจุบันครับตาขเขมรเนี่ยเร่งทาคอนกรีตแล้วก็น่าจะส่งขึ้นมาทางบังเกอร์ด้านบนแต่ว่าที่แน่ๆครับตอนนี้เนี่ยทั้ง ฝ่ายใดเรากับกัมพูชานั้นมีการวางเสนสีดําตลอดแนวเพื่ออำพรางความเคลื่อนไหวของแต่ละฝ่ายอยู่โดยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยครับจุดนี้เนี่ยเป็นจุดพื้นที่ยอดเนินสามารถูครับแนวรบตาควายดูสภาพบังเกอร์คอนกรีตของนานกัมพูชาแล้วจะเห็นได้เลยนะครับว่าเป็นบังเกอร์ที่แน่นหนาม,มากๆม,ม,มีการเสริมโครงสร้างคอนกรีตเสริมใยเหล็กมีชั้นของเหล็กจํานวนหลายตัวหลายชั้นนะครับอยู่ในเนื้อของคอนกรีตยิ่งเหล็กเส้นเนี่ยหลายชั้นมันก็ยิ่งแข็งแรงซึ่งบวกกับระยะห่างระหว่างแนวของฝ่ายใดกัมพูชาครับตอนน 30เมตรเท่านั้นมันก็เลยเป็นหนึ่งบทนี้ว่าเอาเราเนี่ยได้ภาพหลุดของบังเกอร์ด่านกัมพูชามาได้แต่ว่าตอนนี้ก็มีการวางเส้นสีดําแล้วนะครับเราไม่สามารถถ่ายภาพได้แล้วแต่ก็ยังมีหลายครั้งนะที่ด่านกัมพูชานั้นยังมีการปีนหลังคาบังเกอร์ของฝั่งตัวเองแล้วก็มาถ่ายคลิปอัดคลิปวิดีโอของไทยเราทํากิจกรรมเอามาโพสต์อยู่เป็นประจำด้วยนะครับ แต่ว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าการวางแผนก็น่าจะเป็นเหตุนี้แหละครับที่ขมรมีการเตรียมการนับ10ปีที่ได้สร้างทางบังเกอร์จํานวนมากมีการตั้งรับที่แข็งแกร่งบนดินสามห้าศูนย์จึงเป็นหนึ่งในอุปสรรคของการเข้าตีของฝ่ายแทนเราเลยก็เป็นในผลที่เรากระจายกําลังระดมกําลังเนี่ยไปป้องกันตามเมินทงไปยึดภูมิมะเขือแล้วค่อยเจาตาควายทีหลังนะครับเพราะว่าตาควายมันเป็นจุดที่เราเสียเปรียบเยอะมากก็ต้องมีการระดมสรรพกําลังก่อนแต่น่าเสียดายที่หมดเวลาหยุดยิง ไม่หมดเวลาผมเชื่อว่าเราอาจจะยึดตาควายได้นะครับซึ่งตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยเชื่อว่ากองรับไทยเราคงมีแผนหมดแล้วหละครับแต่อยู่ที่ว่าจะได้รับอนุญาตได้รับไฟเขียวให้เข้าตีหรือเปล่าแค่นั้นเองถึงอย่างไรแล้วปราสาทตาควายมันก็ยังเป็นของไทยเราแต่การที่เจ้ากลับคืนมาเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่โอ้โหยาวนานเลยครับถ้าเกิดจะเป็นเรื่องของการเจรจาเจรจารเนี่ยเชื่อว่าจะไม่จบแน่นอนครับขมร้ก็จะมาปลิ้นป้อนอยู่แบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นการเข้าตีเลยเนี่ย มันจบแน่นอนครับภายใน5วันหรือว่า1เดือนซึ่งก็ต้องรอไฟเขียวอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากนี้คงจะมีความเข้มข้นมากๆกับปราสาทตาควายก็ส่งกําลังใจให้กับพี่น้องฐานแทรแล้วก็พี่น้องชาวไดเราที่อยู่ในพื้นที่ด้วยมาตามกันต่ออีกเรื่องราวหนึ่งครับก็เรียกว่าแบบนี้ก็ได้หรอเจ็ดเฉลยศึกคำเมนนั้นขอทําฟันทั้งปาก ก่อนส่งตัวกลับบ้านไปเรียกว่ารายจ่ายเนี่ยกลายเป็นคนละหมื่นกว่าเลยครับทำให้ด่านใดเราก็ดึงกับกุ้มขมับก่อนแจ้งกลับขมรไปว่าให้ไปทำฟันที่กัมพูชาบ้านของตัวเองซึ่งรายงานนี้ครับมันก็ เป็นขั้นตอนการปล่อยตัวเฉลยศึกชาวกัมพูชาหลังจากที่มีการถอนอาวุธหนักเฟสที่1เรียบร้อยนะครับรวมถึงการเก็บกู้ระเบิดใน5พื้นที่จากเดิมเนี่ยเดีนก็มีการแจ้งว่าจะดาเนินการเรียบร้อยในวันที่ย1พฤศจิกาย,ยนนี้แต่ก็ได้มีการแจ้งกลับฝ่ายาาานนานใน,น,ธธยยน,นยเราครับว่าจะดําเนินการภายในวันที่10พฤศจิกายนเงื่อนไขก็คือถ้าหากกัมพูชาเนี่ยดำเนินการเสร็จภายในวันที่10พฤศจิกายนนี้ฝ่ายในเราครับจะส่งตัวเฉลยศึกทั้งหมด18นายตามสัญญาแล้วการส่งตัวเนี่ยก็จะมีขั้นตอนตรวจร่างกาย และก็คณะผู้เรีนอาเซียนเอมาสังเกตการด้วยซึ่งก็จะส่งตัวไปยังพื้นที่จังหวัดตราดเองแต่ก็มีรายงานล่าสุดออกมาครับมีเฉลยศึกของกัมพูชาจํานวน7นาย ร้องขอทาฟันให้เสร็จก่อนส่งตัวกลับอยากเสริมรอครับโดยที่ทางหนานได้เนี่ยก็ทําเรื่องมาสอบถามผู้บังคับบัญชานะแล้วก็มีการสอบถามว่าจะทาทั้งหมดเนี่ยคนละกี่ซี่ซึ่งได้รับการแจ้งมานะครับว่าจะทาทั้งปากเลยย้ำอีกครั้งว่าทั้งปากเลยนะครับโอ้แล้วคาดว่าจะมีรายจ่ายเนี่ยคนละประมาณ10,000บาทแล้วเราก็แจ้งกลับคาเห็นไปว่ากลับไปทาฟันที่บ้านของตัวเองก็แล้วกัน เอาเงินที่ฮูเซนให้เนี่ยไปทำฟันเลยคือมันเป็นสิ่งที่ยืนยันการันตีได้เลยนะครับว่าเราดูและเฉลศึกเป็นอย่างดีมากแล้วงานนี้อาจจะได้ใจทั่วโลกเลยก็ได้ครับโอ้โหมันมีที่ไหนนะครับเฉลศึกขอทำฟันทั้งปากทั้งปากนะยมำอีกครั้งละเจ็ดคนคนละหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันเยอะมากการที่ขมรจะมีการย้อนแย้งมาว่าเราทรมานบ้างเราแบบทําไม่ดีมีรายบ้างเนี่ยตัดออกไปเลยยังไงก็เป็นไปไม่ได้นะครับเรื่องนี้แหละมันจะเป็นสิ่งยืนยันว่าขมรน,นั้นจะเอามาใส่ร้ายป้ายสีเราไม่ไดด้เลยก็ว่า เป็นเรื่องดีนานาชาตินั้นอาจจะให้การเช่นจมด้เราว่าดูแลเจริญสึกเนี่ย อ้วนตับเลยครับวันๆกินนอนอย่างเดียวเลยนี่ก็เป็นสิ่งที่อามาเดดในคุณผู้ชมได้รับทราบกันแล้วยังมีเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือฝ่ายเขมรนั้นมีการยอมรับยอมจนได้ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันกับไทยเราครับบริเวณบุรีจังหวัดสกลและยังมีการเห็นพ้องตรงกันในเรื่องของการสร้างรั้วชายแดนระยะทาง8กิโลเมตรด้วยโดยก็จะเป็นหลักเขตแดนชั่วคราวครับในหลักเขตที่5้าสอถึงห้สเ้ซึ่งตอนนี้เนี่ยขั้นตอน1 2งเสร็จเรียบร้อยนะครับดำเนินการอยู่ในขั้นตอนที่้ากิดย ค,คือการปักหลักเขตแดนช่วงเราจะใช้เวลาเนี่ยประมาณ1 0 1ถึงวันทาการพอปักเขตแดนเสร็จสิ้นปั๊บเนี่ยขั้นตอนที่4ก็จะเป็นการจัดทําและก็ลงนามบริค้อตกลงการสร้างรัว้วโดยสิ่งที่เราจะเห็นได้ที่สุดเลยก็คือการสร้างรั้วตามแนวชายแดยนครับบริเวณหลักเขตแดน5 2และก็59เรียกว่าเป็นการปิดตายขมิญโดยแท้จริงถึงแม้ว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ประมาณ8กิโลจากทั้งหมด798้กสิกโลนะครับยังไม่ถึง1่เปอร์เซ็นด้วยซ้าแต่เป็นการเริ่มต้น ดำเนินการได้ดีมากยิ่งขึ้นก็รอชมรออัปเดตติดตามกันได้และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเรานะครับที่ไทยเรานั้นดูเหนือกว่าหลายสกเกลเลยโดยเฉพาะเรื่องของเจริญศึกนี่แหละครับที่ผมชอบมากนะใจดีถึงขั้นคำนินั้นขอมาทําฟันถึงทั้งปาก